ขนมปังกระเทียมค่ะ ขนมปังกระเทียมนี่เราหักออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะมันจะทรงเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะนัวอร่อยจ้ะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกก็จะรู้แล้วเนาะอยู่เมืองไทยก็มีเหมือนกันจ้ะ เมืองไทยก็มีเหมือนกันโอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อนนะจ๊ะร้อนนะจ๊ะ มามามากินกับอะไรรู้เปล่าจ๊ะ กินกับซุปนี่ไงจ๊ะ ซุปนี่ค่ะซุป ซุปเราก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่ ไอทวนทวนนะคะไอทวนทวน นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร เนื้อทอดจ้ะ มาจ้ะพี่น้องพามาดูรั้วสูงมาก สูงมากสูงมากนะถ้าดุดอย่างนี้ไม่สูงนะคะแต่สูงมากเด้อพี่น้องจ้ะ สูงมากมากจ้ะ สวยไหมจ้ะสวยไหมจ้ะเขาตัดได้สวยด้วยนะ สูงมากสูงมากท่วมหัวเราไหมเนี่ย <laughs> เกิน <laughs> สูงสัก100 เมตร <laughs> โอ้โห โอ้โห ตัดยังไงล่ะเนี่ยเธอ สูงขนาดนี้ อันนี้มันต่ำนะอันนี้มันจะต่ำเห็นไหมพี่น้องจ๋า อันนี้จะต่ำ แต่อันนี้สิอันนี้สิ สูงเกินสูงเกิน สวยด้วยนะ สวยด้วยนะสวยด้วยนะไม่ใช่สูงเปล่าๆนะจ๊ะ งามพร้อมฝนก็ฝนฟ้าก็จะตกอีกแล้ว ไปเดินสั่นสะเทือนไปพี่น้องจ้ะ ถือท่าตั้งเด้พี่น้องถ่ายท่าตั้งเด้มือนี้ ไว้ถ่ายท่านอนเด้อ สวยมากขอบอก สวยไหมพี่น้องงามบองามบอโอ้ยงามเนาะงามเนาะ โอ้โห ต้นอะไรเนี่ยทำไมสวยจังเลย